แล้วกฎที่ปู่ว่ามันคือหยัง เสียงฟ้าร้องใต้น้ำก้องสะเทือน กฎมณเฑียรบาลบาดาล ห้ามมนุษย์แตะต้องของผนึก ของบูชา และพลังของพญานาคถ้าบ่ได้อนุญาต คำเตือนแรก ลลิตา ถ้าเฮาผิดแล้ว เฮาสิแก้จั่งใดปู่ เงียบ นาน จนได้ยินเสียงหัวใจ ปู่ฤาษีพญานาค แก้ได้ ถ้าใจเจ้าบ่คด แต่ถ้ายังมีโลภ มีอยาก ถ้ำนี้สิเป็นโลง เมืองบาดาลสิเป็นฮูฝังศพ เสียงเลื้อยครืดคราดดังใกล้มาก เมธาเสียงแตก
ผมฮู้สึกว่ามันยืนอยู่หลังผม ปู่ฤาษีพญานาค บ่ต้องหัน บางสิ่งมนุษย์บ่ควรเห็น ไฟฉายดับวูบ กฎบาดาลกับคำเตือนสุดท้าย บรรยากาศคือความมืด เสียงสวดต่ำๆใต้น้ำ ภาคิน ปู่ มนุษย์เฮ็ดหยังผิด จนเมืองทั้งเมืองต้องจม เสียงถอนหายใจหนักอึ้ง ปู่ฤาษีพญานาค แต่ก่อนมนุษย์กับพญานาคอยู่ร่วมฟ้าดินเดียวกัน แต่เมื่อมนุษย์โลภ เอาศรัทธาไปแลกอำนาจ เอาของบูชาไปขาย เอาเครื่องสักการะไปลบหลู่ เสียงน้ำเดือดพล่าน ปู่ฤาษีพญานาค เมืองนั่นเลยต้องจม ให้จำ ให้หลาบ ให้เป็นตำนาน เมื่อศรัทธาตื่น รุ่งเช้า หมอกบางลอยเหนือผิวน้ำโขง แสงแดดอ่อนส่องผ่านยอดไม้ริมฝั่ง ทุกอย่างเงียบสงบ ราวกับเมื่อคืนไม่เคยมีถ้ำ ไม่เคยมีเสียง ไม่เคยมีพญานาค ภาคินลืมตาขึ้นช้าๆ เขานอนอยู่บนผืนทราย ลมเช้าเย็นเฉียบพัดผ่านแก้ม เมธานั่งพิงก้อนหิน ดวงตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอน ลลิตากอดเข่าตัวเองแน่น มือยังสั่นไม่หาย ไม่มีใครกล้าพูดก่อน เพราะในใจของทั้งสามคนยังได้ยินเสียงเดียวกัน เสียงที่ไม่ได้ดังจากหู แต่ดังจากข้างใน ศรัทธาบ่ได้มีไว้เหยียบ ฝันหรือความจริง ภาคินมองไปรอบตัว ดอนหินกลางน้ำยังอยู่ แต่ไม่มีร่องรอยของปราสาท ไม่มีปากถ้ำ ไม่มีแม้แต่รอยน้ำวน ราวกับทุกอย่างถูกกลืนหายไปพร้อมรุ่งอรุณ หรือทั้งหมดมันเป็นแค่ฝัน
เมธาพูดเบาๆ แต่เสียงของเขาไม่มั่นใจเลยสักนิด ลาลิตาไม่ตอบ เธอก้มมองฝ่ามือตัวเอง ก่อนจะค่อยๆคคลายออก บนฝ่ามือนั้น มีคราบดินสีเขียวอมทองติดอยู่จางๆ ล้างไม่ออก ทั้งสามสบตากัน ไม่ต้องมีคำอธิบาย เพราะต่างคนต่างรู้ มันไม่ใช่ฝันธรรมดา เสียงที่ยังอยู่ ภาคินล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ เขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหยิบของบางอย่างออกมา เกล็ดสีทองชิ้นเล็ก บาง เย็น และสะท้อนแสงแดดยามเช้า ไม่มีใครพูด แต่ในความเงียบนั้น เสียงของปู่ฤาษีพญานาค ดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง บาดาลบ่ได้เงียบ มันแค่รอ เมธาหลับตา เขาเห็นภาพผู้คนในอดีตที่เคยกราบไหว้ เคยขออนุญาต เคยรู้ว่าตัวเองเป็นเพียงแขกของแผ่นดิน ลาลิตาน้ำตาไหลเงียบๆ เธอเข้าใจแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องการการพิสูจน์ ไม่ต้องการการจับต้อง แต่ต้องการความเคารพ ความหมายของศรัทธา ก่อนจากไป ทั้งสามคนยืนหันหน้าเข้าหาแม่น้ำโขง ไม่มีเครื่องบูชา ไม่มีบทสวด มีเพียงหัวใจที่ถ่อมลง ภาคินก้มศีรษะ เอ่ยเสียงแผ่ว ผมสัญญาจะเล่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อเตือน ลมเช้าพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ผิวน้ำกระเพื่อมเป็นระลอก เหมือนมีใครบางคนรับรู้
ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสามไม่กลับไปค้นหา ไม่กลับไปท้าทาย ไม่กลับไปเรียกหาความลี้ลับ แต่ทุกครั้งที่มีคนถามว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ ภาคินจะตอบเพียงว่า ศรัทธาไม่ต้องเห็น แค่รู้ว่าเราเล็กแค่ไหน ก็พอ และในคืนเพ็ญเมื่อหมอกลอยต่ำเหนือแม่น้ำโขง บางคนยังบอกว่าได้ยินเสียงแผ่วๆ ดังมาจากสายน้ำ ผู้ที่จำจะถูกรักษา ผู้ที่ลืมจะถูกรอ